วันนี้เราจะมาดูจังหวะหายากใน NBA นะครับ หรือว่า NBA Rare Moments นั่นเองนะครับ NBA ลีกบาสอันดับหนึ่งของโลก เป็นลีกที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ และล้วนมีโมเมนต์ต่างๆ มากมายที่ยิ่งใหญ่และน่าจดจำ แต่มันก็มีโมเมนต์ต่างๆ มากมายเช่นกัน ที่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นกันครับ วันนี้เราจะไปดูโมเมนต์พวกนี้กันครับเพื่อนๆ
Lord. In fact, somebody just spilled a beer.
อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นแรงใจด้วยนะครับ ใครอยากให้ดูคลิปไลน์ส่งมาใน Discord ได้เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาที่โมเมนต์แรกนะครับ อันนี้เป็น Boston Celtics เจอกับ โอ เค ซี นะครับนำอยู่หนึ่งแต้มนะครับ quarter ที่ สี่ เหลือ สี่ นาทีจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันนะครับผม โอ เค
Had ten points in the first quarter. He's got eighteen in the game.
เปิดมา ครับไครี่ครับ ได้บอลครับ ยิงสาม
Thunder down by one.
ครับเอาแล้วฟาว and one ครับ
Oh! And one. Mac that shot from that area.
เท่ากับ สี่แต้มนะ ถ้า ไครี่ชูต
Kyrie Irving, Hubie, opened one for eleven.
ลงลูกนี้เท่ากับสี่แต้มนะครับ
He has made his last six field goals. Just missed a huge free throw.
โอ
Oh. Make it seven straight.
้
Oh, that's that's
เท่ากับ ห้า แต้ม rare จริง อันนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นใน NBA นะครับ เท่ากับว่าไครี่ทำ
Time Oklahoma City rock.
play นี้ห้า แต้มคน เดียวเลยครับ
This is with the left hand.
ต่อไปครับ
Curry, three-quarter court.
Curry ยิง โอ้โห จะว่า rare ไหมอ่ะ Curry ก็คือยิงอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วอ่ะ <laughs> คือคือคือจะว่า rare ไหมเพื่อนๆ ต่อไปครับเป็นจังหวะ damianlillard ครับ
Lillard, five to shoot. A minute and a half to play. That's a bomb!
โอ้โห โอ้ shit
Oh! Ridiculous!
โอเค
David!
คือถามว่ามัน rare ไหมมันก็ rare นะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเด้งสูงขนาดนั้นเนี่ยไม่ไม่ลงแล้ว <laughs> ต่อไปครับยังไง จังหวะโมเมนต์นี้ฮะ
Redick, by the way, thirteen in the game.
คายลอรี่หรือเปล่า
Lowry, boy, and
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Simmons not at all happy with the call. The Sixers as Ben takes an expensive seat.
โอเค ซิมอนถึง กับเครียดมานั่งเลยฮะ
Oh, and a technical's been called on him, so that's the third Sixer
อู้ เว้ย เอา
who's been called for a T in this game.
tactical foul เพราะไปนั่ง
The other two, Embiid in the second.
มันโดนเหรอเมื่อนี้ผม ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยต่อมาครับเกิดอะไรขึ้นครับ
Now who's gonna go
ยิงครับแล้วยังไง
off the back of Jokic?
เด้งหลังเพื่อน <laughs> ตลกว่ะแล้วโยโยคิดแบบมึงมาเด้งหลังกูทำไมเนี่ยกู <laughs> เอางงเลยฮะ คืองงเลยโยกิหันมาเอาเกิดอะไรขึ้นวะ เออแล้วก็มาเรยิงสามยัดไปลูกนี้ได้อะต่อไปครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆดูก่อนนะ Kings หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้ม Timberwolves หนึ่งร้อยสิบเก้า quarter ที่สี่เหลืออีกสี่วินะครับ เพราะฉะนั้น Kings จะต้องทำสองแต้มเพื่อให้ tie the game นะครับ เรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไร โอเค
Oh my goodness, De'Aaron Fox throws it off the front of the rim
โอ้ โอ
and ties the game.
้ อ๋อก็คือมันเป็นลูกโทษ free throw ลูกที่สองแล้วนะครับ ถ้าเขายิงลงเนี่ยมันก็จะยังตามอยู่หนึ่งแต้มอยู่ดีครับ เขาเลยเลือกที่จะให้มันเด้งขอบห่วงครับ เพื่อให้มันเด้งกลับมาหาตัวเขาแล้วถ้าเขาทำแต้มจากตรงนั้นมันจะได้เป็นสองแต้มแทนนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ โอเคครับผมต่อมาครับเบลคกริฟฟิน ครับ cross เข้ามาแล้วยังไงครับ
They got plenty of height, but no
เอ้าโดนฟาวล์แล้ว
real estate.
เอ้า
Stop and go drive by Blake Griffin. Nurkic with the foul.
เออ มันง่ายอย่างนั้นก็ดีนะ เออเบคพี่เบคสอนผมหน่อยดิ ผมอยากทำได้บ้างฮะ โอเคครับผมมา play นี้เกิดอะไรขึ้นครับ
I'm not sure if that was intended for Adams or Dort.
เควิน เลิฟจับบอลแล้วส่งไปครับแล้วส่งอู
Either way, rare turnover. Up the floor, Sexton off that forty-foot bounce pass from Osman.
้ นี่ส่งโคตรสวยเลยนะ แล้วมันแลยังไงวะ
Again, Cleveland gets it down to five. And
เชี่ยผมไม่รู้ว่าแม่งทะลุขา โอ้โหยังกับดูคุโรโกะอยู่เลยนะเพื่อนๆนะเออจังหวะต่อมาครับเกิดอะไรขึ้นครับโอเคส่งมาสวยงาม corner สามครับ เอาเอาแล้วลงอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันนับเหรอ มันนับเหรอครับคือผมเล่นใน เอ็น บี เอ ทู เค แล้วแม่งเป็นอย่างเงี้ยแต่แม่งออกเพื่อนๆที่รู้ก็ช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ทีนะครับว่ามันนับหรือไม่นับเด้งแป้นข้างบนแล้วลงเนี่ยเออต่อไปครับจังหวะนี้เบลค กริฟฟินครับโอ้ โอ้ that's nice oh my god ดูฮะ จังหวะ fake โอ้แล้วบินวินเดอะเล็กตัวเองด้วยฮะ โอ้โหโคตรจะเฟี้ยวฮะต่อไปครับผมอันนี้คืออะไรไซออน oh my god
Twenty-four shots in the paint, and they don't have a free throw attempt.
ถ้าถามว่าแม่ง rare ไหมก็ต้องบอกตรงนี้ว่ามันก็อาจจะไม่ rare สำหรับไซออนแต่ว่าใน NBA ก็ไม่น่าจะมีหลายคนที่ทำได้นะเออมันก็ rare อยู่แหละเออ ต่อไปครับผมคริส พอลครับได้บอลแล้วยัง
Now, no fouls.
ไงส่งให้สตีเวนอาดาอู้
It'll be Steven Adams. And
oh my god
the one-hander from half court.
ต่อไปครับ James ฮาร์เดนครับยังไง เฮ้อะ เวท ไม่มันลงแล้วนี่ มันลงแล้ว ไม่มันแค่เออมันก็ต้องนับปะ <laughs> กรรมการอาจจะมองไม่ทันนะครับอันนี้เข้าใจได้อะต่อไปครับผมยังไงครับเข้ามาเลครับโอ้ my
Two. That basket went in by Rondo.
โห
Yeah. They were switching Duncan Robinson on LeBron tonight.
เฮ้ย มันขึ้นไปสูงขนาดนั้นเลยเหรอต่อไปครับผมจังหวะนี้เจเจระดิกยิงครับเอา
Again,
air ball ครับ
that is Rubio.
เกิดอะไรขึ้น
Oh, we got an offensive foul here.
โอ้โห
That's Rubio with deck.
เข้าค้างนี่โอ้โหเข้าค้างเต็มๆนี่ต่อมาครับผมยานิสครับเข้าในมาครับโอ้โหมันโดดเอ้า
ninety-eight percent.
เอ้า
Tosses it over to Brogdon.
คือเหมือนจะส่งไม่เหมือนจะ dunk แต่แม่งส่งเฉยต่อไปครับผมจังหวะนี้โอเค steal ได้ครับอิกัวดาล่าครับผมเลโอ้ โอเค โอเคอันนี้อันนี้ไม่ค่อยแรงขนาดนั้นนะฮะคือมันก็เกิดขึ้นได้ครับ dunk แล้วมันลงต่อไปครับผมจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นส่งมาที่ปีกและยิงครับ
They won't go away.
โอเคแล้วยังไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูคะแนนกันสักนิดนึงครับตอนนี้บูสเพิ่งยิงลงไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบสามนะครับโอเคแล้วก็ Hornets หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเหลือเจ็ดวินาทีนะครับบูสจะต้องทำสองแต้มอย่างน้อยเพื่อที่จะไปต่อ overtime โอเคเรามาดูกันว่าเขาจะทำอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้บอลเป็นของ Hornets อยู่นะโอเค
Always in the rearview mirror.
โอเค Hornets ได้ฟาวหรือเปล่าเอาไม่ฟาวชิบหายแล้วครับเอ้า
Oh, no! You're kidding! No timeout remaining!
ไม่ คือ ประเด็นที่แซคลาวีนอ่ะเขามั่นใจที่จะจับบอลแล้ววิ่งออกไปสามแต้มเพื่อจบเกมตรงนั้นแหละมันแรงมากเพราะว่าน้อยคนครับที่จะเอาทีมทั้งทีมมาเสี่ยงกับความมั่นใจของตัวเองขนาดนี้คือเขาทำสองแต้มมันก็จบแล้วไงแต่เขาวิ่งออกไปสามเพื่อปิดเกมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆอะ ต่อไปครับผมเทรยังครับยังไงลูกนี้ โอ้โอ้ลูกนี้ โอ้โอ้
Between his legs, then a wraparound bounce for the dunk.
Well, that's clean. That is nasty, bro.
Catch came.
ต่อไปครับผม Embiid ครับ spin อุ้ย เชื่อศอกไปแรงมาก เอ้า
Oh, wow. How did that pass get through?
<laughs> ลอด ขาตัวเองเหรอเมื่อกี้
Wasn't that a travel?
And, and you know what?
เออลอดขาตัวเองอะ
He got away
<laughs> ไม่ค่อยเห็นเราไม่ค่อยเห็นกันนะฮะเออต่อไปครับ ผมลูก้าดอนชิกครับ
Referees are on the money sometimes, and sometimes they're not.
free throw ลูก นี้ครับ
Across the board, let's be able to tell the story.
Three of his last four.
ไม่ลงฮะ
And now another.
ไม่ลงอีก ครับอันนี้แรง
And you wonder if it's starting to get in his head at all, as he's missed four of his last five.
ไหมอุ้ย อ๋อ
And
คือผมจะบอกว่าผมเคยเห็นลูก้าฉีกเสื้อ แต่ผมไม่รู้ว่า คือมึงยิง free throw สองลูกไม่ลงมึงต้องฉีกเสื้อเลย
those are big.
<laughs> ตอนที่คุม อารมณ์ไม่อยู่อะ
Get better and better every year.
เออ ลูก้าเอ้ยไม่ใช่ ยา ยานิสเอาอีกแล้ว ฉีกเสื้ออีกแล้วครับ โอ้โห คือแบบเขาหัวร้อนแล้วเนาะ
Leonard,
ต่อไปครับเขาโอ้ this
Simmons. Is this the dagger?
one of the best moments in the N B A เพื่อน จังหวะนี้นะเพื่อนๆถ้าใครรู้นะครับ คือมันเป็นจังหวะ final เพื่อนคาวายเลโอนาร์ดเลี้ยงบอลไปด้านขวาอย่างที่เพื่อนเห็นครับ แล้วกระโดด jumper ยิงครับ ลูกแม่งโคตรจะ tough แล้วจังหวะที่บอลแม่งเด้งอยู่ตรงขอบห่วงอะทุกคนในสนามแม่งนิ่งกันทั้งสนามเพื่อนแล้วแบบภาวนาอย่างเงี้ยลงเหอะแล้วพอแม่งลงทุกคนแม่งกระโดดแม่งเป็น moment ที่แบบสุดยอดจริงๆครับ moment นี้ฮะสุดยอดจริงๆครับ โคตรขนลุกอะนะฮะเออนี่ฮะเพื่อนๆสุดยอดจริงๆครับนี่ฮะเราเด้งจังคือแบบบอลแม่งให้ลุ้นจังหวะ final ด้วยลุ้นจังหวะปิดเกมไม่พอถ้าชนะเกมนี้แม่งแชมป์ด้วยอ่ะแม่งสุดยอดจริงๆอ่ะเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนกับจังหวะ moment rare ๆใน NBA ครับผมเชื่อว่าหลายๆ moment เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นไปแล้วนะครับแต่สำหรับตัวผมส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เคยเห็นเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าบางอันมันก็แรงจริงมันไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับแต่บางอันมันก็เฉยๆมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้ครับขอบคุณที่ดูจนจบนะครับหวังว่าจะสนุกกันนะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ